เขาก็พัฒนามาเรื่อยค่ะ อันนี้ ตั้งแต่การไม่มีฉากใดๆเลย เอาอาหารมานั่งกินใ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 นวิวธรรมชาติ ในสิ่งแวดล้อมที่เรามี จนกระทั่งทุกวันนี้คือมีฉากสีดำ มีการเปิดไฟส่องที่อาหาร มีอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วเมื่อวานก็เห็นน้องเขาเอ่อเฉลิมฉลองการได้ short clip เกิน สิบ ล้านวิว เยอะมากเลยค่ะทุกคน อยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะทุกคน นี่คือตัวอย่างของคนที่มีความพยายามค่ะ ทำคลิปตั้งแต่ยังไม่มีผู้ชมเลยทุกคน ทำคลิปตั้งแต่ผู้ชมหลักหลักสิบค่ะ หลักร้อย ทุกวันนี้นะคะ น้องก็มีคลิปที่ปังมากๆเลย ตรงนี้เป็นตัวอย่างของอะไร ตรงนี้เป็นตัวอย่างของการใช้คอนเทนต์ คอนเทนต์กินโชว์และคอนเทนต์ครัวนะคะ ใครทำก็ปังค่ะทุกคน แต่ มันก็ไม่ได้ง่าย ทำอะไรก็ตามมันไม่มีคำว่าง่าย มันไม่มีสูตรสำเร็จรูปว่าทำทำแบบนี้แล้วสิบ สิบคลิป ทำแบบนี้แล้วห้าคลิปคุณจะปัง ไม่ใช่ค่ะ สูตรสำเร็จของการทำ YouTube และเพจก็คือห้ามท้อ เมื่อเราเลือกคอนเทนต์ที่เราจะทำแล้วให้เราทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป หาช่องน้องก่อนนะคะ เราไปชมกันค่ะ เราไปชมขออนุญาตน้องจุ้ยด้วยนะคะ เก่งมาก เก่งมากที่เป็นคนที่มีความพยายามไม่ท้อนะคะ ดูยอดวิวนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเพิ่งออกใหม่ หมื่นวิว พันวิว แปดพันวิว หมื่นวิว สองหมื่นวิว หมื่นวิว หมื่นวิว ทั้งนั้นเลยค่ะ เรียกว่าคลิปที่ออกอากาศ อันนี้เป็น short clip นะคะ แล้วดูฉากดูสีสันค่ะ เมื่อก่อนน้องก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ น่าจะทำช่อง YouTube มาได้ สามสี่ ปีแล้ว เรียกว่าทุกวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะทุกคน สีสันและอาหารที่กินคือปังมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวล่า ยินดีต้อนรับนะคะ ก็คือถ้าเราใช้ความพยายามในคอนเทนต์ที่เราเลือกนะคะทุกคน อย่างคลิปอาหารและคลิปกินโชว์ โอ้ย คน อื่นทำมีคนทำเยอะมากมากกว่านะคะ เมื่อเราเลือกคอนเทนต์แล้วจะบอกได้เลยค่ะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันหากินได้ พยายามให้ปังก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่มันปัง ศัพท์ทางการตลาดเราเรียกว่าติดตลาด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราติดตลาดแล้ว เราทำคลิปอะไรใครก็ดูค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องใช้ความพยายามความสามารถนะคะ ในการพัฒนาคลิปของตัวเอง พัฒนาคลิปของตัวเองแบบไหน คอมเมนต์ของผู้ชมในคลิปของวะของเรานะคะ เวลาเราทำคลิปไป มันจะมีคลิปหนึ่งที่มันมียอดวิวที่ที่สูงกว่าปกติ นั่นแหละคลิปที่ระบบดันออกไปสู่ผู้คนภายนอกให้เห็นคลิปเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ผู้คนภายนอกเนี่ยนะคะ มันจะได้มาด้วยคอมเมนต์ที่แสดงความคิดเห็นและก็ให้คำแนะนำว่าเราควรจะทำคลิปในสไตล์ไหน เท่านั้นแหละค่ะ จับจุดตรงนั้นมาเป็นการพัฒนาคลิปของตัวเอง ให้ทุกคนมองในมุมมองของการตลาด การตลาดเราเรียกว่าผู้ชม คือส่วนแบ่งทางการตลาดค่ะ ส่วนแบ่งทาง การตลาดที่มีมันมีลักษณะเป็นวงกลมรูปโลก แบบนี้ประกอบไปด้วยผู้ชมคลิปเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ชมคลิปคอนเทนต์นั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะไปชมช่องใหญ่ช่องดังช่องปังอยู่แล้วนะคะ ส่วนแบ่งทางการตลาดก็คือมันจะถูกแบ่งออกมาเป็นเสี้ยวเหมือนแตงโมผ่าซีกค่ะทุกคน ช่องใหญ่ช่องดังช่องปังเขาทำคลิปกินโชว์เขามียอดวิว หนึ่ง ล้านวิวต่อ หนึ่ง คลิปเลย ของเราล่ะ สิบ คนต่อ หนึ่ง คลิป นั่นแสดงว่าวงกลมนี้เป็นส่วนแบ่งทางการตลาด และเสี้ยวเล็กๆตรงนี้เป็นเราค่ะ เสี้ยวเล็กๆตรงนี้ แตงโมผ่าชิ้นเล็กๆตรงนี้ เป็นเรา และแตงโมเกือบทั้งลูกเป็นของช่องใหญ่ช่องดังช่องปัง นั่นล่ะค่ะ คือคู่แข่งขันทางการตลาดและส่วนแบ่งที่เราจะได้ เราคิดว่าเราทำแล้วเราพอจะไปแบ่งไอ้จาก หนึ่ง ล้านวิวมาเป็นของเราบ้างได้ไหม นั่นล่ะค่ะ ช่องใหญ่ช่องดังช่องปังเขาทำอย่างไร เราพัฒนาให้เป็นแบบนั้น และในส่วนเสี้ยวที่คนมาดูคลิปเราแสดงว่าในจำนวนนี้ เขาอาจจะไม่ชอบช่องใหญ่ แต่เขาชอบเรา ให้เรานึกแบบนี้นะคะ เรามาพัฒนาตามคอมเมนต์ที่เราได้ตรงนี้เลยค่ะทุกคน และวันหนึ่งเราจะได้ใจคนที่เขาชอบเราจริงๆ เมื่อไหร่ก็ก็ตามที่เราได้ส่วนแบ่งจากคนที่ชอบเราจริงๆ วันขอยกตัวอย่างตรงนี้มันจะได้เข้าใจง่าย